กลับสวัสดีครับ สวัสดีครับ แท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ สวัสดีกันตอนเข้าบ้านนะครับ เข้าบ้านแล้วก็ เที่ยงตรงนะครับ <coughs> กะว่าแดดร้อนๆจะมาซักผ้าให้มันแห้งสักหน่อยนะครับ <laughs> ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมนะครับคลิปของแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ วันนี้มาในแนว พูดคุยกันนะครับ ไม่ได้รับส่งผู้โดยสารนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ลืมเอาที่ชาร์จไปนะครับ <laughs> ก็มีหลายอย่างนะครับ จะพูดคุยกับท่านๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านที่คอมเมนต์เข้ามาสอบถาม หรือว่าท่านแชทเข้ามาถาม ท่านโทรเข้ามาถามนะครับ คลิปนี้ผมจะเอาในแนวแบบ มัดรวมมาเลยนะครับ ทุกคำถามนะครับ มัดรวมมาเลยนะครับ ทุกคำถาม แล้วก็ตอบคำถามทุกท่านนะครับ อันดับแรกนะครับ วันนี้แท็กซี่ไทยนะครับ หาเงินนะครับ ออกไปตี 5นะครับ ทุกวันนี้ตื่นสายครับ ตื่นสายแต่ก่อนนี่ตี 2นะครับ ที่ทำคลิปให้ท่านได้ดูนะครับ ตี 2 ครึ่ง ตี 3นะครับ ทุกวันนี้ตี 5นะครับ <laughs> ดีไม่ดีตี 5เลยนิดๆก็มีนะครับ ตั้งปลุกแล้วก็แล้วนะครับ เปิดแอร์เย็นๆเนี่ยโอ้โหไม่อยากลุกเลยท่านเอ้ยคอยดูสิ้นเดือน <laughs> นะครับ ทุกวันนี้ตื่นสายนะครับตี 5นะครับ และก็อีกอย่างหนึ่ง มันเป็นช่วงอย่างที่ผมเคยพูดนั่นแหละท่าน มันเป็นช่วง ปลายเดือนที่ผมเคยพูดปลายเดือนกลางเดือนต้นเดือนอย่างเงี้ยครับ อย่างเนี้ยตั้งแต่หลังเมษามาก็ จะเงียบๆอยู่นะครับ มาเหลือวันละเท่าไหร่ก็ประมาณเหลือวันละ400บาท300กว่า400นะครับ300กว่า400คือเราหักค่างวดไปแล้วหักค่ากับข้าวไปแล้วกับข้าวนี้ได้ ปลาย่างส้มตำนะครับเข้ามานะครับ ก็หักทุกอย่างนั่นแหละท่านค่ากินค่าอะไรมันก็คือเหลือเก็บเรานั่นแหละ300กว่า400นะครับ300 400ก็คือที่ผมเคยพูดว่ามันเหลือ700ก็จะเอา700นั่นแหละท่านมาเฉลี่ยลงที่เนี่ยจะให้มันเหลือวันละ400 ถึง 500ประมาณนี้นะท่าน ก็จะอยู่ในเกณฑ์นี้นะครับ สำหรับท่านที่ได้ คอมเมนต์เข้ามาสอบถามผมเรื่องจะขับแท็กซี่นะครับ จะขับแท็กซี่ใช้อะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวตอบอีกรอบก็ได้นะครับ แท็กซี่ก็จะใช้ใบขับขี่สาธารณะ ถ้าเป็นส่วนบุคคลก็จะเป็นทุกประเภทชนิดที่2นะครับท่าน ถ้าเงินมัดจำก็แล้วแต่อู่นะครับก็จะ 2,000 บ้าง 3,000 บ้างผ่อนเรานะครับวันละ100หรืออะไรก็แล้วแต่จะคุยกับเฒ่าแก่เขานะครับ และก็ เอกสารก็จะเป็นสำเนาใบขับขี่แหละท่านกับสำเนา ใบขับขี่กับบัตรประชาชนแค่นั้นแหละท่านนะก็คุยกับอู่เขาเอานะครับท่านอยู่แถวไหนท่านก็ลองไปสอบถามนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ500 บาทแล้วกัน นะวิ่งรถไป240กิโลนะครับ240กิโล เติมแก๊สไป320 บาทเกินไป60 บาทนะครับ ว่าจะตอบอะไรท่านอีกใบขับขี่นะครับ สำหรับหาเงินทุกวันนี้นะครับท่านที่ก็ได้ สอบถามผมก็มาอีก ทุกวันนี้หาเงินเป็นยังไงนะครับ ก็ ผมถือว่าโอเคนะครับวันนี้ก็รถติดมากนะครับวันนี้เป็นวันหยุดนะท่านนะ แต่รถติดติดถนนที่ไหนก็ติด ได้ผู้โดยสาร3เที่ยวสุดท้ายอ่ะ ตรงจะข้ามสะพานพระราม7ผมกำลังจะเข้าบ้านวนออกพิบูลสงครามโบกผมมาหมอชิดตีออกจากหมอชิด ก่อนจะตีออกจากหมอชิดนะถนนประชานุกูลอะไรต่างๆวงสว่างข้ามแยกไปเนี่ยติดมากนะครับส่งขาออกขาเข้าก็ติดนะครับทุกที่สังเกตดูนะครับวิภาวดีก็ติดนะครับ ผมไม่รู้ว่ารถมันเยอะรถเยอะนะครับขนาดยังไม่ถึงสิ้นเดือนนะท่านนะยังเป็นช่วง20ต้นๆนะครับ แต่ผมคิดว่าที่ผมหาเงินไม่ได้ก็เพราะว่าผมตื่นสายนี่แหละ <laughs> ถ้าตื่นแต่เช้าบางทีจังหวะมันได้อย่างเงี้ยมันฟุกเงี้ยตี 5อย่างเงี้ยก็ได้เงินไปแล้ว500อันนี้ตี 5ยังไม่ออกจากบ้านเลยอย่างเงี้ย ผมก็ถือว่า เราพลาดเองเรานั่นแหละที่หา ตื่นสายเองนะครับจริงๆอ่ะเศรษฐกิจมันดีนะครับเพราะว่าทำไมตื่นสายบางทีอ่ะถ้าผมตื่นแต่เช้าไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราเหนื่อยเราเพลียนะครับ ผมก็เลยมองในความรู้สึกของผมเองว่าขับแท็กซี่เนี่ย เราได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับขอให้เราเนี่ย ไม่กิน เหล้าเมายาเหมือนสมัยก่อนนะครับ แท็กซี่ไทยก็เคยพูดนะครับไม่ใช่ว่าแท็กซี่ไทยเนี่ยจะเป็นคนดีนะครับสิ่งไหนที่แท็กซี่ไทยเนี่ยพูดออกไปแล้วเนี่ยมันไม่ดี น้องๆที่เข้ามาขับแท็กซี่ใหม่หรือว่าท่าน ที่เข้ากรุงเทพมาขับอยากลอง ขับแท็กซี่แล้วได้เห็นเงินเยอะๆอย่างเงี้ยอยากขับแท็กซี่อย่างเงี้ย สิ่งไหนที่แท็กซี่ไทยพูดไปเอาสิ่งไหนที่แท็กซี่ไทย ที่มันดีท่านก็ไปใช้ สิ่งไหนที่มันไม่ดีท่านก็อย่าไปใช้นะครับที่ผมพูดเนี่ยหมายความว่าผมเอาจากประสบการณ์ทั้งดีและไม่ดีของแท็กซี่ไทยเนี่ย ให้ท่านได้รับฟังนะครับ ผมมองว่าที่ผ่านมามันไม่ดีเลยเนี่ยที่ว่า กินเหล้า แล้วก็เล่นการพนันอย่างเงี้ยมันไม่เหลือเลยนะครับ ผมก็เจอมาหมดนะครับ อย่างทุกวันนี้ผมขับแท็กซี่เนี่ย ถึงมันจะเหลือน้อยแต่เราไม่ได้กินเหล้ามันก็เหลือนะครับมันก็เหลือผมมองอย่างนั้นนะครับฉะนั้นแล้วน้องๆที่มาขับแท็กซี่ใหม่นะครับน้องใหม่ก็ว่าได้นะครับ ก็ อยากจะให้ท่านรับฟังนะครับ ว่าเป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่ดีนะครับสำหรับแท็กซี่ไทยนะครับแต่ก่อนเนี่ยเล่นไฮโลเนี่ยข้ามวันข้ามคืนครับหมดค่อยกลับนะครับ จุดไหนที่มันดีท่านก็เอาไปใช้นะครับ อย่างเช่นผมแนะนำในการขับรถตรงนั้นตรงนี้ ตรงนี้มี <laughs> เขาทำใบขับขี่ยังไงที่ขนส่งยังไง หรือว่าจุดจอดแท็กซี่รับไลน์แมนอย่างเงี้ย อย่างเมื่อเช้ารับไลน์แมนเที่ยวหนึ่ง6:30นะครับ เป็นน้องทหารนะครับ ไปส่งกรมปืนใหญ่ที่แจ้งวัฒนะ กดเรียกแอปผมเนี่ยเขารออยู่ตรงหน้าหมอชิตเลยนะครับรออยู่ตรงหน้าหมอชิตเลย ผมก็เอะใจว่าทำไมน้องเขาเรียกผมตรงหน้าหมอชิต ผมไปถามเขานะครับ ว่าทำไมถึงแท็กซี่เยอะๆทำไมเขาไม่เรียก เขาบอกว่า จอดอยู่แถวเนี้ย มีแต่แท็กซี่จะเหมาเขานะครับ ตอนนั้นผมอยู่แถวห้าแยกลาดพร้าวนะครับ กดรับนะครับ มารับ เขาก็นั่งรอเขาก็รออยู่หน้าหมอชิตเลยนะครับ ตรงริมฟุตบาทเลยอ่ะ ก็แท็กซี่เหมาก็คือตรงที่ผมเคยชี้2จุดให้ท่านได้ดูนั่นแหละท่านมันเป็นทางเข้านะครับ ก็แล้วแต่เขานะครับ ผมก็เลยบอกว่าน้องดีแล้วที่เรียกใช้แอปนะครับ ก็ มิเตอร์97 บาทนะครับ ให้มา120 บาท บวก20 บาทนะครับ ก็ น้องคิดถูกนะครับที่เรียกแอปนะครับ หรือว่าเรียกแท็กซี่รายทางก็ได้นะครับ ถามเขาก่อนว่าไปมิเตอร์นะครับ ฉะนั้นแล้วทุกท่านที่นั่งรถนะครับ มาจากต่างจังหวัดแล้วมาลงหมอชิต ท่านก็ถามเขาก่อนนะครับ ถามเขาก่อน ไปมิเตอร์ไหมถ้าท่านไม่แน่ใจท่านก็เดินออกมาข้างนอก แล้วก็ มาโบกแท็กซี่รายทางที่เขาวิ่งไปวิ่งมาแหละท่านหน้าหมอชิตนะผมมองว่า 90% นะครับแท็กซี่ที่ดีๆเยอะนะครับ 10% มันทำให้แท็กซี่เขาเสียระบบนะครับ ผมก็รู้นะว่าท่านก็เข้ามาดูคลิปของผมนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ผมมองอย่างนั้นเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่สนับสนุนในการโกงของระบบแท็กซี่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องแท็กซี่มิเตอร์นะครับรายได้ก็บอกไปแล้วใบขับขี่นะครับ ท่านที่จะมาขับแท็กซี่นะครับ ก็คิดอยู่ว่ามีอะไรบ้าง ผมก็ไม่ได้เลคเชอร์ไว้ท่าน ผมคิดว่ามาถึงนี่ก็จะพูดพูดพูดไปเลยนะครับ <laughs> เอาไปเอามาก็ลืมอีกนะครับ ก็จำเท่าที่จำได้นะครับ ส่วนหลายท่าน มีท่านหนึ่งนะ ท่านนี้ FC เลยแหละเนี่ย ท่านที่ บอกว่ารับแอปแล้ว แต่ว่าผู้โดยสารจ่ายเงินเป็นของ Rabbit นะครับ แล้วถอนเงินไม่ได้ ก่อนอื่นผมแนะนำท่านก็ เพิ่มหมายเลขบัญชีธนาคารตัวเองเข้าไปก่อนนะครับ ท่านถึงจะเบิกได้ ถ้าไม่งั้นท่านจะเบิกไม่ได้นะท่านนะ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารบัญชีอะไรก็แล้วแต่ ถ้าท่านไม่มีหมายเลขบัญชีธนาคาร ท่านจะไม่สามารถถอนออกจาก Rabbit ได้นะครับ นี่เป็นข้อมูลจาก แอป LINE MAN แท็กซี่นะครับ ส่วนอีก หลายท่านก็บอกว่า ผมทำคลิปฟังแล้วเข้าใจง่ายนะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับ ผมพูดคำเดิมเสมอนะครับสิ่งไหนที่ ทำไปแล้วแล้วมันทำให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเนี่ยดูแล้วสับสนคำพูดเนี่ยผมจะตัดทิ้งให้หมดนะครับ แล้วก็ผมจะพยายามพูด ให้ท่านแล้วก็คิดตามผมเนี่ยให้เข้าใจเพราะว่า FC ของผมเนี่ยผมก็พูดคำเดิมมีทั้งหูหนวก ตาบอดนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของผมนะครับ ฉะนั้นแล้วผมก็เลยพูดพยายามให้เขานึกให้เขาคิดว่าผมพูดอะไรออกไปแล้วเขานึกภาพออกได้ ก็เท่านั้นเองนะครับพยายาม เอาคอนเทนต์ที่เป็นเนื้อหาที่แบบเข้าใจง่ายๆนะครับบางทีที่มันเยอะคลิปของผมมันยาวเนี่ย ผมก็อยากให้ท่านดูรายละเอียดว่าการรับส่งผู้โดยสารจุดนี้ส่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นั่นคือมันเป็นละเอียดนะครับบางคนก็อยากดูรายละเอียดแต่ผมมองดูแล้วว่าก่อนจะทำคลิปออกมาให้ท่านได้ดูเนี่ย คิดว่าท่านดูแล้วเข้าใจง่ายนะครับสำหรับผมมองแล้วนะครับก็ขอบคุณนะท่านนะ อีก เรื่องหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะท่านนะผมขออนุญาตเข้าไปอ่านในอีกคลิปหนึ่งก่อนนะครับ ท่านใดน้อนี่โอ้หลายท่านเลยนะครับเข้ามาขับรถต้องจ่ายค่าใช้จ่ายนั่นแหละผมก็ได้บอกไปแล้วนะท่านนะค่าใช้จ่ายก็ มัดจำเขาอาจจะผ่อนเอาก็ได้นะครับ ก็ แล้วแต่อู่ท่านก็ไปคุยกับอู่เอานะครับว่าอู่ไหนเขาอันนี้ยังไงนะครับ ส่วนอู่ซ่อมรถนะครับผมก็ลงไปคลิปก่อนนะครับอู่เฮียมานพนะครับก็ได้แจ้งท่านไปแล้วนะครับเบอร์โทรก็ได้ทิ้งไว้ใต้ลิงก์แล้วนะครับ ท่านก็โทรไปสอบถามเฮียเขานะครับเพราะว่า ผมบางทีรับผู้โดยสารอยู่ก็โทรเข้ามานะครับ <laughs> ก็ไม่ได้รับบางทีนะครับเพราะว่าเกรงใจผู้โดยสารนะครับ สำหรับ อุบัติเหตุท่านที่แนะนำเข้ามานะครับเกี่ยวกับ ค่าซ่อมหรือว่าประกันยังไงก็ขอบคุณนะครับก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับสำหรับแท็กซี่ไทยยังพูดคำเดิมนะครับผมไม่ได้เก่งมาจากไหนนะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ผมยินดีรับฟังความคิดเห็นของทุกท่านนะครับที่ได้แนะนำติชมเข้ามานะครับผมก็จะเอาสิ่งนั้นนั่นแหละท่าน มาปรับปรุงนะครับ ผมไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรมามากมายนะครับสิ่งที่ผมรู้ผมก็ นั่นแหละท่านก็คือก็ขยายใจความออกให้ท่านได้รับฟังนะครับ ส่วนในกรุงเทพทุกวันนี้นะครับรถติดไหมนะครับติดนะครับติดมากนะครับแต่บางวันก็ไม่ติดนะครับผมมองแล้วในเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนออกเที่ยวเยอะนะครับช่วงนี้นะครับมันจะเป็นอาจจะเป็นช่วง รัฐบาลเขาคลายล็อกต่างๆหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับจะเป็นประมาณนั้นนะครับ ผมก็ภาวนาให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นนะครับแต่มันกลับสวนนะครับดูข่าวแล้วก็ไข่ก็แพงหมูก็แพงนะครับ มันก็เลย อย่างว่านะครับปากท้องคนเรานะครับ ท่านหนึ่งสอบถามเข้ามาว่าสมัคร LINE MAN สมัครยังไงครับ ท่านก็โหลดแอปนะครับโหลดแอป LINE MAN เข้ามานะครับแอปนะครับคำว่าแอปนะท่านนะ แล้วก็โหลดแอปเข้ามาแล้วก็ ท่านก็ทำตามขั้นตอนเลยนะครับเพราะว่ามันอาจจะซับซ้อนหน่อยนิดนึงนะครับ ท่านทำตามขั้นตอนเลยนะครับ ถ่ายรูปเขาให้ถ่ายก็ถ่ายไปนะครับลงทะเบียนก็หมายเลขบัตรประชาชนอะไรก็ทำตามเขานั่นแหละครับ ผมก็ทำตามขั้นตอนนั่นแหละท่านผมว่ามันไม่ยากนะท่านนะ เพราะว่าถ้าจะให้ผมอธิบายแล้วเนี่ยโอ้มันคงยาวนะท่านนะ ขั้นตอนนะท่านนะ ขอบคุณท่านที่เข้ามาติดตามนะครับท่านอะไรก็ไม่รู้โอ้ท่านชัดๆนี่ก็ น่าจะชัดๆนะเป็นภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกก็ขอโทษด้วยนะครับ แท็กซี่รอนะแนวทางการขับแท็กซี่นะครับ ผมจะพูดคำเดิมนะครับว่าผมให้เกียรติเพื่อนร่วมอาชีพทุกคนนะครับ ถ้าผมขับรถผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในจุดนี้ด้วยทุกคนนะครับ ขับแท็กซี่นะครับคำว่าแท็กซี่นะครับหาผู้โดยสารมันไม่อยู่แล้วล่ะครับจังหวะและอารมณ์นะครับฉะนั้นแล้วก็ ผมก็ไม่ได้ใช่ว่าผมเป็นคนดีนะครับแต่ทำไปแล้วก็ขอโทษขออภัยนะครับไม่ใช่ว่าท่านไปปาดหน้าปาดซ้ายปาดขวากันแล้วก็ แค้นเคืองกันนะครับถ้าท่านไปมีเรื่องอะไรเดียวกันเนี่ย มันจะเสียภาพพจน์แล้วก็เสียเวลา เลือดตกยางออกท่านก็ขึ้นโรงพักท่านเสียเวลาเสีย ไม่ได้หาเงินหาทองเสียเวลาหาเงินหาทองจ่ายค่าเช่าค่า ขึ้นลงขึ้นศาลอีกทุกอย่างนะครับมันไม่ดีฉะนั้นแล้ววิ่งหนีแล้วก็แล้วนะครับ <laughs> ผมไม่วิ่งหนีนะท่านผมก็ไม่ได้ว่าผมกลัวท่านนะแค่ผมไม่อยากเสียเวลาไม่อยากมีเรื่องเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าเวลาของผมทำมาหากินนะครับ ก็ สำหรับ เหมือนเดิมนะครับ ผมจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้ลิงก์เหมือนเดิมนะครับท่านเรียกใช้แท็กซี่นะครับเรียกใช้บริการแท็กซี่ ก็จะเป็นเบอร์โทรของแท็กซี่ไทยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในนอกสถานที่ต่างจังหวัดนะครับก็ยินดีนะครับท่านที่ไม่เข้าใจเกี่ยวกับแท็กซี่หรือว่า อะไรที่ผมแนะนำได้ผมก็จะแนะนำหรือว่าท่านคอมเมนต์หรือว่าท่านจะโทรเข้ามาผมก็ได้นะครับสำหรับเวลานี้ผมว่างนะท่านนะเข้าบ้านเนี่ยว่างแล้วก็จะไปว่างถึง2 ทุ่ม หลังจาก2 ทุ่มนี้ผมจะนอนนะครับปิดเน็ตนอนนะครับแล้วก็จะตื่นตี 4 ตี 5ประมาณนี้แหละท่าน ก็คือตอบทุกคำถามท่านเลยนะท่าน สำหรับ มัดรวมมานะครับคลิปนี้ <laughs> ทุกคำถามนะครับ เนาะพูดคุยกันแล้วก็ อย่าซีเรียสให้มากมายนะครับเพราะว่าแดดมันร้อนนะครับ <laughs> เส้นทางถ้ามาขับแท็กซี่ใหม่ๆใช้ GPS ได้ไหม ใช้ได้ครับใช้ได้นะครับ แต่ก็อย่าไปเชื่อมันมากนะครับผมพูดตรงๆนะครับบางทีก็จะพาเราหลงทางนะครับเราก็ใช้ประสบการณ์เราด้วยนะครับจำทางด้วยนะครับตรงไหนที่เราจับโดนจับบ่อยๆตรงนั้นเราจะจำขึ้นใจก่อนเลยนะครับ <laughs> ว่าตรงนี้เราโดนจับนะครับ <laughs> อย่างเช่นหน้าพันทิปเนี่ยผมก็โดนมาแล้ว <laughs> นะครับ หลักการเส้นทางนะท่านนี้ถามเข้ามานะครับก็ขอบคุณนะครับ อันไหนที่ท่านไม่เข้าใจอันไหนที่ท่านอยากรู้นะครับผมก็ อยากให้ท่านได้คอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวผมจะตอบแชททุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหาเงินเรื่องใบขับขี่ภาษีพรบมิเตอร์ซ่อมรถ อื่นๆเกี่ยวกับแท็กซี่ในกรุงเทพผมสามารถตอบให้ท่านได้ประมาณ70กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ สิ่ง 20% คิดซะว่าผมไม่รู้ก็แล้วกันนะครับ อันไหนที่ผมรู้หรือว่าไม่รู้ผมก็จะบอกว่ารู้ อันไหนที่บอกว่าไม่รู้ผมจะบอกว่าไม่รู้นะครับถ้าผมไม่รู้ผมจะไปเดาว่ารู้อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าท่านไป search หาข้อมูลแล้วเนี่ย ท่านจะมองว่าแท็กซี่ขี้โม้นะครับฉะนั้นผมไม่เอานะครับแล้วก็ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับท่านผมไม่จำเป็นต้องไปโกงท่านหรือไปโกหกท่านนะครับเพราะว่าผมทำคลิปมา อยากให้ท่านได้รู้ความจริงนะครับตรงไหน แท็กซี่เขาเหมาตรงไหนแท็กซี่เขาไม่เหมา หลักการดูมิเตอร์ดูยังไงนะครับผมจะพยายามค้นเอามาทุกอย่างนะครับบางทีผมก็ไม่อยากทำแบบซ้ำๆนะครับสไตล์แท็กซี่ไทยก็อยาก เอาอื่นคอนเทนต์อื่นๆมาให้ ท่านได้รับชมรับฟังก็อย่างว่านะท่านนะ บางท่านเข้ามาใหม่ๆอย่างนี้ก็อาจจะ ยังไม่ได้ดูคลิปของผมที่ผมทำมาก่อนๆก็ได้นะครับสำหรับท่านที่อยากรู้นะครับท่านก็เลื่อนเข้าไปดูพิมพ์คำว่า อยากรู้เรื่องอะไรล่ะสมมติว่าอยากรู้ ต่อทะเบียนภาษีมิเตอร์ท่านก็พิมพ์เข้าไปแล้วก็ต่อท้ายด้วยคำว่า แท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับแล้วมันจะขึ้น หน้าแอปหน้าแอปของท่านเลยนะครับท่าน search เข้าไปนะครับหรือท่านอยากรู้คำว่ากลโกงแท็กซี่มิเตอร์ ท่าน search เข้าไปแล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่าแท็กซี่ไทยออนทัวร์แล้วมันก็จะขึ้นเองนะครับ มันจะหาง่ายกว่านะครับผมแนะนำถ้าท่านจะไปเลื่อนดูทุกคลิปทุกคลิปก็คงมันคงยาวนะครับท่านไปลองค้นหานะครับเกี่ยวกับแท็กซี่ไทยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ เอาคำพูดแล้วก็คำอธิบายต่างๆแล้วมาตอบคอมเมนต์ทุกท่านตอบคำถามทุกท่านแชททุกท่านบอกกล่าวเรื่องหาเงินหาทองทุกวันนี้นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ถือว่าประมาณดีนะครับท่านที่อยากอยู่บ้านนอกต่างจังหวัดอยากกลับเข้ามาก็เชิญนะครับ ตรงไหนที่ท่านไม่รู้ท่านก็ถามผมนะครับเพราะว่าผมทำคลิป YouTube มา ผมทำมาเพื่อ ทุกท่านอยู่แล้วฉะนั้นท่านไม่ต้องเกรงใจผมนะครับ 5-6 ทุ่มไม่ต้องโทรมานะท่านหลับแล้วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัย ปราศจากโรคภัยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมันหมานเงินหมานทองนะครับ ท่านใดที่ยังท้อ ท่านใดที่ยังเป็นหนี้ก็ผ่อนต่อไปนะครับ ส่วนท่านใดที่ยังท้อ ก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ ถอยได้แต่อย่าท้อ ตั้งหลักแล้วก็เดินหน้าใหม่นะครับ ส่วนเรื่องของแท็กซี่ไทยอันไหนที่มันไม่ดี ท่านอย่าเอาไปเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ เรื่องไหนดีท่านก็เอาไปใช้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็คงเอาไว้แค่นี้ทุกท่านนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปของผมมันมีเนื้อหาประโยชน์สาระ ท่านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจของแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ คลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ กราบสวัสดีครับ